ผมขอโทษทีนะครับ โทษนะครับ
เดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวมา สวย ไปเที่ยวไหนกัน
ไชน่าค่ะไชน่า
นี่นะครับเพื่อนๆแก๊งเรานะ
เสียปั๊มเสียปั๊ม
เดี๋ยวพาไปเที่ยวไหนกัน
วันนี้จะว่าจะไป หิมะรู้
นี่นะครับนี่คือเป็นแก๊ง เขาเรียกว่าพวกเราคนแก่ พวกเราคนแก่เรียกว่าอะไร
อันโมเราไม่ใช่นะ
เขาเรียกว่าเกษียณสำราญนี่นะครับผมเราเกษียณสำราญนะครับเพื่อนๆเราไปเที่ยวกัน
ก็สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยวทริปนี้น้าโต้งจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวเมืองจีนด้วยกันนะครับเพื่อนๆเราจะไปกันที่เมือง เฉิงตู สี่ดรุณี จิ่วจ่ายโก ต้ากู่ปิงชวน ที่มณฑลเสฉวนเมืองจีนกันนะครับเพื่อนๆทริปนี้เราจะไปกันทั้งหมดก็คือ6วันกับ5คืนนะครับ กรุ๊ปที่น้าโต้งไปเนี่ยเป็นกรุ๊ป มาจาก ลพบุรีเป็น ญาติๆกันทั้งนั้นนะเป็นเฒ่าแก่มาจาก ย่านลพบุรีทั้งนั้น ก็ใช้ทริปวันนี้ทริปเป็นทริปเกษียณสำราญนะครับเพื่อนๆก็คือส่วนมากก็เป็นสูงวัยกันนะก็ถือว่าไปเที่ยวไปพักผ่อนกันในช่วงที่ว่า ทำไร่เสร็จนะครับเพื่อนๆ
อ่ะ
ทางไหนว่า
23
บอกห้องน้ำมันมีไหม
มีเดี๋ยวครับมีนะครับมี
เบื่อได้นี่แหละ อากาศเย็นยิ่ง ไอออนนะเห็นไหม
อ๋อใช่ใช่
บริษัทนั่นแหละ
ของเราไทยไลออน
เราขึ้นเครื่องกันก็ประมาณสัก บ่าย 2:45นะครับเพื่อนๆ ก็บ่าย 2:45เครื่องออกตอนสักประมาณสักบ่าย 3 โมง เวลาในไทยนะ ก็ ใช้เวลาเดินทางประมาณ2ชั่วโมง45นาทีนะครับเพื่อนๆถึงที่สนามบินที่เมืองเฉิงตูประเทศจีนนะ ก็ใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมง45นาที นะเดี๋ยวช่วงนี้นะต้องก็จะถ่ายเพื่อนๆเห็น มุมมองจากเครื่องบินนะมองลงข้างล่างนะครับเพื่อนๆว่าวิวสวยยังไงแค่ไหนอาจจะมองไม่ชัดแต่ว่าอยากถ่ายให้เห็นนะเพราะว่าอยากจะทำคลิปแบบเร็วๆนะครับเพื่อนๆไม่มีอะไรแบบมากมายถ่ายกันแบบตามใจที่เราอยากถ่ายเนี่ยคือถ่ายตรงนี้เราต้องถ่ายก็คือตอนเครื่องบินกำลัง take off เพื่อจะขึ้นนะ ออกจากสนามบินดอนเมืองนะครับเพื่อนๆแล้วก็จากนี้ไปอีกประมาณ2ชั่วโมง40นาทีเนี่ย เราก็จะลงกันที่สนามบินเฉิงตูนะน้าโต้งก็จะถ่ายให้เพื่อนๆเห็นกันวิวบนอากาศยัง โอเคนี่เลยนะ ก็เดี๋ยวพอถึงที่นู่นแล้วค่อยเจอกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวช่วงนี้ก็ถ่ายให้เห็นวิวการเดินทางไปกันแล้วกัน จริงๆวิวของกรุงเทพเรานะที่มองจากด้านบนนี่ก็สวยงามนะครับเพื่อนๆมองจากข้างบนเนี่ยก็โอเคดีนะ นานๆได้ ขึ้นเครื่องช่วงกลางวันทีปกติไปนู่นไปนี่ก็ไปแต่กลางคืนไปค่ำไปมืดอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยเห็นวิวเห็นแต่ไฟแต่อย่างเงี้ยวันเนี้ยได้ออกตั้งแต่กลางวัน ก็ได้เห็นก็เลยอยากถ่ายให้เห็นแบบมุมด้านบนบ้างอะไรเงี้ยคือไม่ได้จากวิวของคนอื่นของตัวเองที่ถ่ายบ้างนะครับเพื่อนๆเพราะปกติเวลาต้องไปเมืองนอกอะไรทีก็ไปแต่กลางคืนไปค่ำๆอะไรแบบเนี้ยไม่ค่อยได้เห็นวิวที่สวยแบบเนี้ยก็เลยอยากถ่ายคลิปเนี้ยให้เป็นคลิปบนอากาศทั้งนั้นตั้งแต่ เมืองไทยกรุงเทพยันเมืองจีนเลยใช้เวลา3ชั่วโมงเนี่ยจะถ่ายให้เห็นกันแบบ นี่ๆนะครับเพื่อนๆก็คือน้าต้องอยากถ่ายเก็บเป็นความทรงจำนะ ตัวภาพอาจจะเบลอๆบ้างนะครับเพื่อนๆเพราะว่าถ่ายผ่านหน้าต่างของเครื่องบินนะ แล้วก็ตัวหน้าต่างเครื่องบินเนี่ยมันจะเป็นคาบๆอยู่ก็เลยดูแบบไม่ค่อยนี้เท่าไหร่แต่ก็โอเคนะฝืนๆดูกันไปก็แล้วกันนะครับ นานๆได้นั่งเครื่องกลางวันนะที เห็นวิวสวยๆก็อดถ่ายไหมเพื่อนๆดูกันไม่ได้ ก็ด้านล่างนี้ยังเป็นวิวในเมืองไทยนะ หรือว่าจะเป็นที่เมืองจีนแล้วเนี่ยอันนี้เป็นเมืองจีนแล้วนะครับเพื่อนๆเข้าที่เมืองจีนแล้ว ก็โอเคดีสวยดีแปลกๆมันตึกรามบ้านช่องถ้าเป็นคอนโดแบบนี้เมืองจีนชัวร์ นี่นะครับป้าตุ้ม กับแฟนนะ
ครั้งที่แล้วเราก็บินเย็นแล้วเนาะก็เลยไม่เห็นอะไรเลยเนาะ
ไม่เห็นเลยดีแล้ว
เออนี่แดดจ้ามาก
แต่แท็กเยอะมากเลย
สายการบินที่น้าโต้งนั่งมาในทริปนี้ก็เป็นสายการบินของ Lion Air นะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าโอเคนะ เครื่องบินก็ขึ้นนิ่งลงนิ่งดีใช้ได้เลย ก็ถือว่าผ่านแหละ หรือว่าวันนี้อากาศดีก็ไม่รู้นะ ก็ทำให้ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการสั่นเรื่องการตกหลุมอากาศอะไรแบบนี้ เนี่ยฮะด้านล่างนี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะหมอก เป็นท้องฟ้านะ เดี๋ยวเราก็กำลังจะ ถึงเมืองเฉิงตูกันแล้ว เดี๋ยวก็จะลงกันนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูการ ฝ่าเมฆหมอกลงไปนะ
เลยบอกตอนทุ่มหนึ่ง
มันจะลงแล้วลงผ่านหมอกแล้ว ผ่านท้องฟ้า ที่เมฆ เพราะเราชนผ่าน มันเลยกระเทือน ที่เมฆ ข้างล่างอยู่เทียบแน่ แปลว่าเราอยู่บนท้องฟ้านะ มันเลยทำให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพระอาทิตย์เราเลยมองเห็นพระอาทิตย์ไกลไง อันนี้ถ้าลงจากแต่ท้องฟ้าลงไปข้างล่างจะมืดแล้ว ว่านะเพราะมันทุ่มหนึ่งแล้ว ต้องสลัวสลัวในข้างล่างถ้าเธอ ไปท่องเที่ยวทางหมอกก็เห็นแบบนี้ โอ้สุดยอด ใส่กันหนาวเตรียมใส่ได้เลย ต่างคนต่างตื่นตาตื่นใจดู ป่าเรา <laughs>
บอกว่า ที่บอกว่ามันไม่เห็นวันนี้เพราะว่ามัน คนหนึ่ง
มันต่ำไปนิด เพราะเห็นข้างล่างมันมืดๆเลยใช่ไหม
各位乘客，欢迎你们来到中国天府成都国际机场。现在当地时间是
เข้ามาแล้ว ได้ยัง
晚上19点。
ลอง
ซิมหนึ่งใช่ไหมคะ
各位乘客请注意，本届飞机还没有完全停稳，将结束飞行一段时间。
ซิมหนึ่งใช่ไหมที่เปิดรูมมิ่งไว้อะ มีซิมเดียวใช่ไหมคะ
为了您的安全，请您不要离开您的座位，系好安全带，也不要打开行李架。现在您下机之行，请不要开启你的手机电话。
อันเดียวแหละที่เปิด
Make sure you have all your personal belongings. Thai Lion Air have web check-in service to save your time. Just visit our website at www.lionairthai.com or at Line application
พอแล้วพอแล้ว
at Lion Air Group. Passenger can do online check-in from 24 hours until 45 minutes before scheduled time of departure. We appreciate you flying with us today and hope to welcome you on board again. Thank you and have a pleasant day.
สนามบินก็ใหญ่ ดูแล้วอินเตอร์
ตอนนี้เครื่องของเราก็ได้ลงจอดที่ สนามบินที่เมืองเฉิงตูมณฑลเสฉวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ
ดอนเมือง
ก็เดี๋ยวพอเครื่องบินจอดสักพักเราก็จะเดินทางกัน
ที่เราไป
ต่อนะตอนนี้ก็เวลาประมาณสักทุ่มครึ่งแล้วนะครับเพื่อนๆ 19.30 น.แล้วนะแต่อากาศก็ยังไม่มืดเท่าไหร่นะก็แต่ว่าเวลาตอนนี้ก็ทุ่มกว่าแล้วเวลาของเมืองจีนนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นที่บ้านเราก็จะประมาณ
ไม่ใหญ่ ไป
6:30 น.
ทางลง
เพราะที่จีนเนี่ยจะเร็วกว่าบ้านเราประมาณ1ชั่วโมงนะ นี่นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของสนามบินที่เมืองเฉิงตูนะครับก็ถือว่าเป็นสนามบินที่ใหญ่นะ
600 ประตู ไอ้หูช้างนะประตูหู
ใหญ่ แต่แน่นอนเครื่องบินก็ไม่หนาแน่นเท่ากับสุวรรณภูมิของเราแต่ว่าเป็นสนามบินที่ใหญ่แล้วดูใหญ่แล้วดูทันสมัยมากๆนะครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงที่เฉิงตูแล้วนะครับเพื่อนๆ อ่ะโอเค
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ ไหนมานะโคมือถือมาลองได้ยังคะ ได้แล้วเนาะ อ่ะของทำไมของน้าอ้ายไม่ได้ของน้าโคไม่ได้อะค่ะ ลองเปิดดูลองเปิดดูยัง ลองเปิดดูยัง นะคะมันมีเสียงที่ท่วมท่วมสีสันเลยอ่ะ โอ้โหแล้วตั้งหลายสีแล้วนะ สีเขียวแป๊ดแดงแป๊ดเหลืองแป๊ดอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยมาถึงกันแล้วเฉิงตู แก๊งเรานะครับมาถึงกันแล้ว เกษียณสำราญ ยุคนี้ต้องเกษียณสำราญแล้ว
รุ่นมีตังค์เนาะ
เออคือ
รุ่นมีตังค์
ครับ
ไม่มีตังค์ไม่
ครับ ก็ มาถึงโดยสวัสดิภาพสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวคลิปหน้าก็เที่ยวไปอันนี้เป็นคลิปจาก
ต้องมีอะไรเว้ยมาคนนี้
เมืองไทยขึ้นเครื่องมาถึงเมืองเฉิงตูเรียบร้อยแล้วโอเค อืม